ថ្ងៃបដិចែកដេកនោះណា
จะลืมตาก็ไม่ลืม กินเด็กแซ่บ
เอ๋ เอ๋ตื่นแต่เช้าเลย หนูว่าตื่นแต่เช้าแต่เช้าเลย
ก่อน
มองเห็นเลย
โดยการเปิดเผยก่อนหน้านี้ก็คือโดนัลด์ทรัมป์กฎหมายงบประมาณของปีหน้า มาของคุณอภิสิทธิ์ทำให้
ปลุกเลย วาย เออ เป็นน้ำลายแล้ว เห็นไหม คนที่ปลุกเธอทุกวันไม่ใช่เมียแต่เป็นลูก
ดูเรื่องของคำถามที่ต้องบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของกระแสพรรคการเมืองกันหน่อย คือทางด้านของคุณสกลธีเนี่ยนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พูดถึงเรื่องของกระแสพรรคการเมืองว่า กระแสพรรค
ที่กินนมเสร็จ อยู่ในท่าเมานมเลย <laughs> มานี่ไง มามรอบบ่ายโมงค่ะ กี่คน ดูทำปากโอ้โหสบาย สบายมากเลยอ่ะ
อาบน้ำไม่เคยมีเสียงสักแอะเลย
หืม หืม หืม
ชอบอาบน้ำที่สุดเลย
สบายไหม
หนูเอ้ย
อืม หลับปุ๋ยเลยอาบน้ำเสร็จนอนหลับ สบายเขา นอนอ้าปากพร้อม เออตื่นแล้ว <laughs> โอ้โห ชะอึกอีกแล้วเหรอคะ ชะอึกอีกแล้วเหรอคะ
เจ้าอี น้องมีฝัน น้องมีมัน มันมันมันอันนี้ มันอันนี้เหลือเกิน
ใช่ไหม เอ้าทำไมยิ้มอ่ะ ตาโคลมเลย ตื่นมาเล่นนะคะ ยิ้มน่ะไหนยิ้มหนึ่งดิ
ยิ้มใหม่ดิ
ยิ้ม
หนึ่งสอง
ตาเคลิ้มเลย
โอ้ย